คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป โอเคครับผมก็อยู่กับผมเอสซีพันวันนี้เราอยู่กันในเกม Sweet Bonanza เนี่ย <coughs> เสียงแค่ไม่แหบอะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วแหละ แต่ว่านอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ ตีสองเท่าไหร่เนี่ย ตีสองสี่สิบหกนะ ตีสองสี่สิบหก จัดไป ใน bet ที่900ก่อนละกัน ไม่มาเลยหรอ <coughs> น่าคิดน่าคิด มันดูดจนน่าคิดเลย น่าสงสัยนะเนี่ย ทำไมมันดูด บ่อยจังวะ เฮ้ย ดูดจนน่าสงสัย เฮ้ย มันล็อกรหัสเราปะวะ <coughs> มันล็อกรหัสเราปะวะ เฮ้ย มันดูดจนน่าสงสัย เมื่อก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้นะ ฮะ เมื่อก่อนไม่เคยดูดยาวๆรัวๆแบบนี้นะ เฮ้ย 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 มันเริ่มไม่ใช่ละ มันเริ่มไม่ใช่ละ เหมือนเราแตกบ่อยหรือเปล่าวะ เริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่ละ Sweet Bonanza เริ่มไม่ใช่ละ ยังคงเกลือเนี่ย มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะ ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่อะนะ คิดดีๆ เอ๊ะ มันใช่เหรอแบบเนี้ย มันใช่ไหม ดูดิ ดูอ่ะ ล็อกเปล่าวะ ล็อกเปล่าวะ มีอีกไหม โอ้โหคูณร้อย โอ้ย <laughs> มาอยู่ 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 ไอเราก็นึกว่ามันจะไอ้นี่นะ ได้คูณร้อยอยู่นะ ได้คูณร้อยอยู่นะ สวยไปเด้ ถ้าซื้อ30,000ไปเลยนะ เจอ ถ้าซื้อ30,000ไปเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยแน่นอน มา เดี๋ยวเราไปเบ็ด1,500ดูดิ โอ้ว้าว สวย <laughs> อะไรอ่ะ สีเขียวมันจะลงสวย แอปเปิลก็ลงอยู่ มาอีกไหม 8,000 เอาเด้ เอาเด้ เราต้องลด 3,000 แล้วล่ะ 3 ครั้งพอ ถ้าไม่ได้เราไปซื้อดีกว่า เป็นรุ่นตัวคูณเอาดีกว่า เปิดแรก เปิดที่2ไม่ได้ เปิดที่3สวย คอมโบมา เฮ้ยยังได้อยู่ ยังได้เล่นอยู่ เฮ้ยไปต่ออยู่โอ้ยแล้วบวกมา10,000กดหยุด กดหยุด แถมอีกทีนึง อีกสักทีนึง อีกสักทีเถอะ ทีนึงน่ะ ช็อตเด็ดมันอยู่ไหนวะเนี่ย ช็อตเด็ดมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย กราบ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 10,000 กว่ามาแล้วกราบ 19,000 มาแล้วกราบ 20,000 กราบ เอ้า ยังไปได้ต่อกราบ สีเขียวสวย น้ำเงินต้องไหลแล้วแหละ โอ้โห ไหลมาจริงๆน้ำเงิน แต่เป็นองุ่นนะฮะ <laughs> ว้าว อุ้ย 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 แน่ แน่ ประพฤติตัวไม่ดีอีกแล้วนะ ประพฤติตัวไม่ดีอีกแล้วนะ เอานะ อุ้ย 24,000 เลยเหรอ เฮ้ย เอาว่ะ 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 เมื่อกี้ลูกพิษนะ ลูกพิษ แต่มันมาเยอะเนาะ มันก็เลยได้เยอะ แล้วก็ดูดกลับหมด มาแล้วก็ดูดกลับหมด สวย แตงโม โอ้โห ไม่ไหลวะ ไม่ไหลอ่ะ เอ้ย สวยอยู่ อุ้ย แล้วมาสับ มันก็มา นั่นแหละ 3 อันเท่านั้น อันที่4มันไม่มาไง จริงๆเมื่อกี้ถ้าสีแดงลงก็น่าจะ work อยู่นะ แต่มันก็ไม่ลง <laughs> จัดแม่ง 30,000 โอ้โห เหมือนจะได้ครับ อุ้ย คูณ50มา แต่ว่าไหลไหม กล้วยมา สวย ไหลอีก ขออีก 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 สีเขียว โอ้โห 735 ครับผม คูณไปที่ 80 มันตอนดึกนะ ดีใจแรงไม่ได้ เดี๋ยวข้างบ้านตกใจนะ <coughs> คูณ100คูณ50มานะฮะสำหรับคลิปนี้คูณ100คูณ50มานะ เฮ้ย ขอตัวคูณหน่อยเถอะ ขอตัวคูณอีกหน่อยเถอะ เสียดายเนาะสีเขียวก็เกือบลงนะฮะ โอเค เพิ่มไปอีก 16,560 อุ้ยเสียงแหบอะ <coughs> ไหลยังต่อเนื่อง ยังเหลือฟรีเกมอีกนะ แล้วก็ได้ลูกทิสไปอีก สีน้ำเงินต้องมาช็อตนี้ แล้วก็ขอเป็นตัวคูณอีกได้ไหม เพราะว่ารายจ่ายมันมาเยอะมากๆแล้ว ขอตัวคูณอีกได้ไหมคูณไปที่10ก็ได้ 20,000 อยู่นะ 20,000 อยู่ โอเคครับผม 23,100 ตอนนี้ We are the champion แล้วเว้ย <laughs> ตอนนี้ We are the champion แล้วเว้ย คูณ50คูณ100คือมากองรวมกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นานๆที นานๆทีจะได้แบบนี้ โอ้ย กดมาทิ้ง <coughs> 3,000 ทิ้ง 1,500 ทีนึง โอเค พอครับผม ก็ถือว่าบวก ก็เก็บหน่อยแหละ ขอหน่อยแหละ มันตูดบ่อยมากเลย เดี๋ยวนี้โบนัสซ่ามัน โอ้ย สถานการณ์มันย่ำแย่มาก <laughs> โอเคครับผม พอ